สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวโต๊ะตะแกรงเหล็กกันนะครับ วันนี้ผมเอาโต๊ะตะแกรงเหล็ก มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราสามารถเอามาใช้แทน โต๊ะยาวโต๊ะหลักได้หรือเปล่า โดยปกติแล้วผมใช้โต๊ะตะแกรงเหล็กเนี่ย เอาไว้วางพวกกระติกน้ำ หรือของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อก่อนผมใช้โต๊ะตะแกรงเหล็กอยู่แค่2ตัว แล้วพอดีช่วงนี้ก็เลย อยากจะลองเอามาใช้เป็นโต๊ะหลักก็เลยซื้อเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ แล้วจะลองดูว่ามันจะใช้แทนโต๊ะหลักได้หรือเปล่า คือเจ้าตัวโต๊ะตะแกรงเหล็กเนี่ยมันสามารถวางซ้อนกัน ขึ้นมาได้หลายชั้นนะครับ จะทำเป็นชั้นวางของ3ชั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็น เอามาต่อกันเป็นโต๊ะยาวก็ได้ วันนี้ผมก็เลยเอามาลองต่อกันเป็นโต๊ะยาวดูครับ เริ่มจากการเอาโต๊ะมาต่อกันเป็น2ชั้นก่อนนะครับ ตรงขาโต๊ะเนี่ยมันจะดันล็อกเข้าได้พอดีครับกับชั้นล่าง พอเราได้เป็นคู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ตัวเพจที่มันซื้อแยกมาต่างหากนะครับ เอาไว้ เชื่อมระหว่างโต๊ะ2คู่นะครับ ตรงกลางนี่ก็จะวางพวกเตาแก๊สพวกอะไรได้นะครับ นี่จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับผม ส่วนตัวโต๊ะข้างบนที่เป็นรูตะแกรงเราจะปิดด้วยตัวท็อปไม้นะครับ อันนี้ก็ซื้อแยกมาเพิ่มต่างหากนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีตัวท็อป หลายแบบให้เราเลือกซื้อนะครับ เป็นท็อปหนังหรือท็อปเหล็กอลูมิเนียมก็มีครับ แต่ผมว่าท็อปไม้มันสวยดีก็เลยซื้อเป็นตัวท็อปไม้มาครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงชั้นข้างล่างเนี่ยมันก็มีตัวซื้อเพิ่มนะครับ เป็นตะข่ายมา ใส่ตรงชั้นตรงกลางก็ได้นะครับ เป็นที่วางของนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ดูสวยดีนะครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะครับ ถ้าเราไม่ต่อเพจตรงกลางเรามาวางคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไป2คนก็โอเคนะฮะ เหลือๆครับ จริงๆมันสามารถซื้อตัวต่อออกไปด้านข้างได้อีกนะครับ แต่ผมว่า ขนแค่4ตัวเนี่ยกำลังดีครับ ไม่หนักเกินไป ถ้าเรา ต่อเป็นวงกว้างกว่านี้มันก็จะต้องขนหลายตัวมันเป็นโต๊ะเหล็กอะครับ ก็มีน้ำหนักหน่อย อันนี้เป็นข้อเสียฮะ แต่เวลาเก็บแล้วมันก็แบนดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู กันนะครับ ว่าเก็บแล้วมันจะเหลือแค่ไหนครับ พกไป ทั้งหมด4ตัวครับ จัดเก็บแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ